สวัสดีครับวันนี้มาพบกับลูกอีสานเหนือเร่เหมือนเดิมนะครับนี่กินน้ำหมกม่วงพี่น้อง ม่วงบ่ละเปียกเลยครับน้ำดอกไม้มันสมนะครับ ที่เอาสับเลยครับตำบักม่วงมาเลยพี่น้อง เดี๋ยวสับจักหน่อยก่อนนะครับ ตำบักม่วงกินแซ่บๆมันให้แดดร้อนเลยเนาะ นะครับ สับพอ จักหน่อยก่อนครับ อัน น้ำฝานต้นหน่อยนะครับฝานต้นง่ายเกิด กินมันให้เดี๋ยวร้อนๆแก้ แดดคือดิมีแห้งนะครับ จวดจวดจะคำนะพี่น้องเอ้ยมาเลยครับมากินน้ำกัน ตำบักม่วง ขอเวลาฝาจักแป๊บนะครับ ครับยำบักม่วงแล้วตอนนี้ไงนะพี่น้องครับตอนนี้ยำเต็มปากแล้วครับซอยหอมครับ ตำใส่หอมนะพี่น้องตำบักม่วงใส่หอมใส่น้ำปลาร้า นัวๆนะครับ แก้มก็ได้กับ กับแก้มก็ได้เนาะหลายจะกับแก้มนะครับกับแก้มแก้แดดแก้เป็นลมนะครับเป็นสมมันเป็นแดดบายๆเขานะครับ ซอยหอม เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับ กำลังใจให้กันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ และทุกคนที่ติดตามอยู่ที่กันครับ วันนี้ติดตามก็ฝากติดตามด้วยเด้อครับพี่น้อง ตามกันอยู่ร่วมกันตลอดนะครับ มาชมแบบนี้พี่น้อง พาตำมะม่วง หอม เตรียมพริกเตรียมอย่างตำนะครับ ไม่ตำหลายตำพอยุ่ยๆพอจะถ้วยพอได้กิน แซ่บๆไปนะครับ พี่น้องเตรียมโคกครับ ตำพริกแห้ง ใส่พริกแห้งลงไป เผ็ดตัวน้อยพี่น้องเอา ใส่พริกแห้งนะครับตำพริกแห้งมาก่อน แต่บดตรวจบ่เผ็ด เผ็ดสมๆนะพี่น้องเผ็ดสมๆเค็มๆครับ ไม่แซ่บ อืมร้อนๆ แดดร้อนๆนี่กินก็จะช่วงเลยพี่น้องเหี่ยแตกประเด็นโอ้มีแห้งโตครับ สม แก้มเลยแก้ล่ากับแก้มใส่กระเทียมลงครับใส่หอมพี่น้อง เทียมลงไปน้ำ เทียมไปน้ำครับเอา ใส่เผ็ดเลย เทียม เตรียม ใส่น้ำปลาร้าอย่างเดียวเลยพี่น้องน้ำปลาบ่ใส่เลยครับ ส่วนกินน้ำปลาร้านัวๆไปเลยครับพี่น้อง น้ำปลาร้า ปลาร้าอย่างบุ ใส่ลงไปนัวๆไปเลยพี่น้อง ใส่หลายใส่หลายแซ่บหลายชูรสอีกครับ ชูรสใส่หลายแซ่บหลายให้กันพี่น้องใส่ลงไป บ่ต้องย่านเอาลืมช้อนคน นัวน้ำปลาไม่ต้องใส่เลยครับ น้ำปลาร้ามันค่อยนัว เอาใส่ลงไป ไม่ต้องตำให้มันแตกนะครับคนๆซื่อๆ มันจะไม่ได้ยำ โอ้ต้องตำให้น้ำลายแตกเลยพี่น้อง เหี่ยย่อยแล้วบาดที่นี่ สุดท้ายได้สับใส่หอม หอมลงไป คนเลยพี่น้องเป็น โคเล่โคเล่ให้มันเข้ากัน โคเล่โคเล่โคเล่โอ้น้ำปลาก็ติดหน่อยเอาใส่ปลาร้าจักหน่อย นัวน้ำปลาร้าไปเลยครับ เน้นๆน้ำปลาร้าน้ำปลาก็ต้องใส่ ซิมคำกันเลยพี่น้อง ตรวจป่ะ ตรวจสมอยากป่ะพี่น้อง อืม น้ำดอกไม้นะพี่น้องเนาะก็สุดยอดนะครับ เอาพี่น้องตักเสิร์ฟแล้วครับอาทิตย์นี้ ครับตักเสิร์ฟนะพี่น้องบ่ได้กินให้เบิ่งแล้วนะครับ ฟ้าวมื้อนี้ ครับ ครับครับแป๊บนึงครับ เสิร์ฟกันเลยพี่น้อง ครับงง โอ้ ตำที่น้ำลายแตกพี่น้อง นี่ครับ อยู่บ้านเฮาครับง่ายๆ ม่วงกับม่วงอยู่บ้านนี่แหละครับ หอม กระเทียมชูรสน้ำปลาร้า น้ำปลาไม่ต้องใส่ก็ได้ครับใส่ก็ได้แต่ผู้มักแต่บ่ได้ใส่น้ำตาลนะครับสูตรนี้นะครับ ใส่น้ำตาลได้กินแบบจวดๆเลยนะครับ นะครับ ตานะครับ เห็นบ้างขออนุญาตขออนุญาตใส่มือที่มันนะครับตอนนี้ไงเลย อืมอืม อืม อืม คลิปนี้เดี๋ยวพอแค่นี้นะครับพี่น้องจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับสวัสดีครับ